คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม คุณแชมป์ที่เคยมาเล่าเรื่องโรงแรมต้องห้าม ครั้งนี้มาพร้อมกับเหตุการณ์หลอนๆที่เจอกับแฟน ช่วงเดินทางไปทำงานที่จังหวัดกาญจนบุรีครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก5 ปีที่ผ่านมา คุณแชมป์มาพร้อมกับเรื่องข้ามไปเล่นฝั่งโน้นด้วยกันไหม มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กับสายของคุณแชมป์กันเลยครับสวัสดีครับคุณแชมป์
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
คุณแชมป์สบายดีนะครับ
สบายดีครับพี่แจ็คสบายดีนะครับ
สบายดีครับ นี่เราไม่ได้คุยกันมานานขนาดไหนแล้วเนี่ย
ครับผม ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่งไหมครับพี่แจ็ค
ประมาณเดือนเหรอแล้วโรงแรมต้องห้ามนี่ นานขนาดไหนละ
ประมาณผมเล่าประมาณเดือนน่าจะประมาณเดือนก่อนมั้งครับพี่แจ็คครับ
โรงแรมต้องห้ามเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเรื่องนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยแสดงว่ามันมีโรงแรมต้องห้ามหลายอันนะดิ ใช่ป่าวะ อะไรนะ
น่าจะใช่มั้งครับพี่แจ็ค
ไม่ผมถามไอ้เจ้าแบงค์ด้านนอกเฮ้ยเรามีโรงแรมต้องห้ามหลายอันใช่ไหม มี โรงแรมเยอะโรงแรมเยอะอ๋อโอเคโอเคโอเคพอดีมันฟังเรื่องโรงแรมมาเยอะไงผมว่าเอ๊ะโรงแรมต้องห้ามเรื่องนี้เหมือนเคยได้ยินมานานแล้ว
<laughs> ครับพี่แจ็ค
อ๋อแต่เรื่องนี้เราเพิ่งคุยกันเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยคุณแชมป์มาพร้อมกับ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้ว
โดยประมาณครับพี่แจ็คประมาณ5-6
ประมาณนะ
ปีที่แล้วครับ
ผมไม่แน่ใจว่าไอสถานที่ที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับสถานที่พักหรือใดๆหรือเปล่าถ้ามันเกี่ยวเราละไว้นะ
ได้ครับพี่แจ็คครับ
เอาเป็นแค่จังหวัดครับเรื่องนี้ข้ามไปเล่นฝั่งโน้นด้วยกันไหมไปเจออะไรมา
ครับพี่แจ็คก็คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมมีประสบการณ์ร่วมกับแฟนผม
ครับ อืม
นะครับ เล่า background นิดนึงคือแฟนผมเนี่ยเขาเป็นคนมี sense ครับพี่แจ็คเพราะว่าในช่วงตอน
ครับ
มัธยมเนี่ยเขาผ่านเหตุการณ์ร้ายแรงมาแต่ว่าผมขอไม่ลง detail รายละเอียดในส่วนนั้นนะครับ
ครับ
ทำให้เขาสัมผัส เรื่องของ วิญญาณได้ครับพี่แจ็ค
โอ้ยแสดงว่าผ่านเหตุการณ์นั้นแสดงว่าหนักพอสมควรนะ
ครับ ก็หนักพอสมควรครับพี่แจ็คครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ background ของผมเนี่ยนอกจากที่มีอาชีพเป็นเซลล์แล้วเนี่ยผมยังมีงานอดิเรกอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็น
อืม
MC เป็นพิธีกรรับงานอีเวนต์ครับพี่แจ็คครับ
ครับ
แล้วเวลาผมไป งานอีเวนต์ไปรับงานต่างจังหวัดเนี่ยคือแฟนผมก็จะเดินทางนั่งรถไปเป็นเพื่อนด้วย
อืม
ก็ ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาแฟนผมเนี่ยเดี๋ยวผมขอเรียกแฟนผมว่าน้องมะเหมี่ยวนะครับ
ได้ครับ
ก็คือน้องมะเหมี่ยวเนี่ยเวลาเขาไปพักตามที่ต่างๆเวลาเขารู้สึกว่าที่พักที่นี้เนี่ยมันมีอะไรที่ไม่ปกติ
อืม
ก่อนหน้าเนี่ยเขาจะชอบทักชอบพูด ว่าเห็น อะไรบ้างเห็นอย่างนั้นบ้างเห็นอย่างนี้บ้างจนผมต้องคอยเตือนเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ส่วนเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยพี่แจ็คผมขออนุญาต เล่าเป็นสองเรื่องสองเหตุการณ์นะครับ
ได้ครับ
ครับผมก็คือเรื่องแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัด แห่งหนึ่งในภาคอีสาน
อืม
ครับก็คือเป็นงานอีเวนต์เหมือนกันครับ
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยผมเดินทางไป รับงานอีเวนต์ที่ หอประชุมอำเภอแห่งหนึ่ง ในภาคอีสานนะครับ
ครับ
แล้วหอประชุมแห่งนี้เนี่ยคือพอเข้าไปที่หอประชุมเนี่ยเป็นงานเลี้ยง สังสรรค์ลูกค้าครับก็คือมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประมาณ100คน
อืม ครับ
ครับผมแต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งคือปกติเนี่ยงานเลี้ยงทุกๆงานเนี่ยเขาจะต้องมี เครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย มาบริการคนที่มาร่วมงาน
ครับ
แต่ว่างานนี้เนี่ยคือไม่มีเลยครับพี่แจ็คเป็นน้ำเปล่ากับน้ำอัดลมล้วนๆเลย
อืม อืมก็ดี
ครับผมก็
เออ
คืองานเลี้ยงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนคาราวานที่จัดมาหลายครั้งแล้วครับพี่แจ็คคือผมไปกับทีมงานเนี่ยหลายรอบแล้วและทุกครั้งมีทุกครั้งเลย
เออเออ อืมอืม
มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกครั้งแต่ว่าครั้งเนี้ยคือไม่มีครับพี่แจ็ค
เออเออ
ผมก็ค่อนข้างจะแปลกใจอยู่ แต่ว่า
เออ
คือหอประชุมแห่งนี้เนี่ยครับข้างๆเนี่ยมีจอมปลวกใหญ่มากเลยครับพี่แจ็ค
อ่า
ใช่แล้วก็ตรงจอมปลวกตรงนั้นเนี่ย ก็จะมีเหมือนเป็นโต๊ะจีนมีที่ทำอาหารของทีมงานโต๊ะจีนนะครับที่เขาประกอบอาหารกันอยู่ตรงข้างๆแล้วก็จะแบ่งพื้นที่ให้กับ
ครับ
ทีมงานที่เป็นนักดนตรี แล้วก็ทีมงานนักแสดงอะไรเงี้ยครับอยู่ด้านหลังหมดเลย
อืม
ครับผมซึ่งภายในงานเนี่ยกิจกรรมก็จะมีการแสดงดนตรีมีจับของรางวัลอะไรต่างๆครับ
ครับ
งานเริ่มตั้งแต่ประมาณ 5 โมงเย็นครับผมก็รันไปเรื่อยๆครับผมจนถึงช่วงประมาณทุ่มหนึ่งครับ คือวันนั้นเนี่ยน้องมะเหมี่ยวเขาก็ไปด้วย
ครับ
ครับผม แล้ว พอช่วงประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยน้องมะเหมี่ยวเขาก็ เดินเข้าไปด้านหลัง หอประชุมเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำนะครับตอนนั้นคือผมทำงานอยู่น้องก็เดินไปคนเดียว
อืม ครับ
ครับพอเข้าห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย เปิดประตูออกมาก็เจอกับ เหมือนคุณป้าคนหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืม
ยืนรอน้องมะเหมี่ยวอยู่หน้าห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็พูดกับน้องมะเหมี่ยวว่า หนูหนู ป้าฝากไปบอก น้องหางเครื่องสองคนนั้นหน่อยนะคือจะมีหางเครื่องอยู่สองคนนะครับที่มากับวงดนตรี
อืม ครับ
ป้าฝากไปบอกน้องหางเครื่องสองคนนั้นหน่อยนะ
อืม
ว่าอย่ากินเหล้าในงานนี้ป้าไม่ชอบ
อืม อืม
ถ้า บอกแล้ว ไม่เลิกป้าจะไปไล่เองนะ
อืม
น้องมะเหมียวก็งงครับตอนนั้น
เออ
ว่าเอ๊ะป้าคนนี้เป็นใครแต่ก็เหมือนรับปากแบบงงๆอะครับว่าได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปบอกให้
ครับ
แล้วน้องมะเหมียวก็เดินมาด้านข้างเวทีซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมลงมา standby รอด้านข้างเวทีแล้วครับ
อืม
น้องมะเหมียวก็เดินมาสะกิดผมแล้วก็บอกว่าพี่แชมป์พี่แชมป์พอดีมีป้าเขาฝากมาบอกแบบนี้ว่าให้บอก แดนเซอร์หน่อยนะว่าห้ามกินเหล้า
อืม อืม
เพราะป้าเขาไม่ชอบ
อืม
ผมก็ โอเคได้เดี๋ยวบอกให้ผมก็เลยสะกิดทีมงานที่เขาเป็น backstage นะครับบอกว่า
ครับ
ให้ฝากไปบอกหน่อย ครับผมแล้วทีมงานก็เดินไปบอกให้
อืม
ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ขึ้นไป run เวทีต่อครับพี่แจ๊คเป็นช่วงของการจับรางวัลแจกให้กับลูกค้าอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ
สักพักหนึ่งเนี่ยในระหว่างที่ run เวทีอยู่ผมก็ได้ยินเสียงกรี๊ดแบบเสียงกรี๊ดดังมากครับพี่แจ๊คอยู่ด้านข้างเวที
อาอา อา
ผมก็คิดว่าเอ๊ะมันคงเป็นเสียงกรี๊ดของอาจจะเป็นคนที่แบบดีใจได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปฏิกิริยาของคนรอบข้างมันไม่ใช่ครับพี่แจ๊ค
อืม ครับ
มันกลายเป็นว่าคนน่ะ ในงานนะครับเหมือนหันไปมองด้านข้างเวทีกันหมดเลยครับแล้วก็
อา
เดินไปดูอะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็ช็อตไมค์ตอนนั้นผมก็งงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วก็มีพี่ เหมือนเป็นแม่งานอีกคนหนึ่งอะครับ
ครับ
เขาก็ ลุกขึ้นยืนขึ้นมาแล้วก็เดินมาขอไมค์จากผมอะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
วันนี้งานพอแค่นี้นะครับทุกคนกลับบ้านได้เลย
อืม
ครับแล้วทุกคนในงานนะครับพี่แจ็คประมาณ100คนนะครับเขาก็ลุกขึ้นแล้วก็เดินหันหลังเดินแบบกลับออกไปกันเลยครับพี่แจ็คโดยที่แบบไม่มีใครทักท้วงอะไรเลยครับ
ครับ เออ ครับ
ก็คือเดินกลับออกไปกันแบบพร้อมเพรียงกันเลยเหลือแต่ทีมงานที่เหมือนวิ่งเข้าไปด้านข้างเวทีเพื่อที่จะไปตามเสียงกรี๊ดนั่นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมอืมอืม
ครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยเดิน ลงด้านข้างเวทีไปแบบงงๆครับพี่แจ็คไปยืนดูในตรงที่เขามุงกันนะครับก็
ครับ
ปรากฏว่าเห็นเป็นน้องแดนเซอร์ผู้หญิงเขาแบบเหมือนกรี๊ดอะครับแล้วก็เหมือนช็อกแบบตัวแข็งเลยอะครับพี่แจ็ค
อืม อืม
แล้วทุกคนก็เหมือนพยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับไปบีบไปนวดเขาอะไรเงี้ยจนเขาได้สติขึ้นมา
ครับ
ก็เลยถามน้องผู้หญิงคนนี้ครับว่าเกิดอะไรขึ้น น้องผู้หญิงที่เป็นแดนเซอร์ครับเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า คือ ในระหว่างที่เขารอ standby เพื่อที่จะขึ้นมา เต้นด้านบนเวทีนะครับเขาก็
อืม
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อสร้าง feeling ให้กับตัวเองครับ
ครับ
พอดื่มเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็หยิบกระจกขึ้นมาเพื่อที่จะซับหน้าครับพี่แจ็คแต่งหน้าก่อนที่จะขึ้นเวทีปรากฏว่าตอนที่หยิบกระจกขึ้นมาเนี่ยกระจกมันบานใหญ่มากครับพี่แจ็ค
อืม อืม ครับ
พอหยิบขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาเห็นเป็นคุณป้าแก่ๆครับ
อืม
เป็นแบบหัวฟูๆกระเซาะกระเซิงเลยนะครับแล้วก็หน้าซีดๆปากสีดำๆครับแล้วก็ใส่ชุดดำทั้งตัว
เออ เออ ครับ
นั่งอยู่ด้านหลังเขาครับแล้วก็ค่อยๆยื่นหน้ามาข้างๆหูเขาแล้วก็ตะโกนใส่หูเขาครับว่า ออกไป
อุ้ย
ออกไปเดี๋ยวนี้
เออเออ
พูดอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วเขาก็แบบเหมือนพอเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็ตกใจแล้วเขาก็กรี๊ดลั่นขึ้นมาแล้วเขาก็ช็อกเลยครับพี่แจ็ค
ครับครับ
ในระหว่างที่เขาช็อกเนี่ยตอนที่เขาเกรงอยู่เนี่ยแล้วมีคนวิ่งเข้ามา มุงดูเขาเนี่ยเขาก็เห็นคุณป้าคนนั้นนะครับยืนอยู่ตรงด้านหน้าเขาอะครับ
เออ อืม
แล้วก็ชี้มือ มาที่เขา
ครับ
แล้วก็พูดเสียงดังๆอีกครับว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหม กูบอกมึงแล้วใช่ไหม
เออ
พูดอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็บอกเขาว่ามึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยอะไรประมาณนี้ครับพี่แจ็ค
ครับ ครับ
จนเขาได้สติกลับมาเขาถึง
อืม
เหมือน บอกกับคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของพื้นที่เขาก็เลยบอกว่าให้จุดธูปแล้วก็ขอขมา
ครับ
ครับแล้วก็ให้ รีบกลับออกไป
อืม
ครับผมจนสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยมานั่งคุยกับทีมงานทั้งหมดนะครับทีมงานก็เลยมาเล่าให้ผมฟังทีหลังครับว่า
อืม
คือที่ว่าการอำเภอแห่งนี้ครับเคยเป็นป่าช้าเก่ามาก่อน
ครับ
แล้วก็ เจ้าที่ของที่แห่งนี้ครับเขาจะไม่อนุญาตให้มีเครื่องดื่มมึนเมาหรือว่าการพนันใดๆเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้เลยครับพี่แจ็ค
อืม อื ม ครับ
ใช่ครับผมเรื่องราวของเรื่องแรกก็ประมาณนี้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อยู่ในงานนี้เลยแต่
ก็คือเหมือน ครับ ใช่ครับ
เหมือนกับแดนเซอร์หางเครื่องสองคนเนี้ย เขาแอบเอาเข้าไปกิน
ครับ
อืมมีหน้าเหรอผมก็ไม่เอ๊ะป้าคนนั้นเขารู้ได้ยังไงวะ ว่ามีคนแอบกิน
ใช่ครับพี่แจ๊คก็เหมือนเขามาบอกผ่านกับน้องมะเหมี่ยวอะครับให้มาบอกอีกทีหนึ่งประมาณนี้ครับผม
เออเออ อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เหตุการณ์ที่สองครับก็คือเป็นงานเดียวกันเลยครับพี่แจ๊คแต่ว่าไปจัดที่อีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดกาญจนบุรีครับพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
ครับผมแต่ว่างานนี้เนี่ยคือด้วยความที่ผมไม่เคยไปจังหวัดกาญจนบุรีมาก่อนแล้วผมจะต้องเดินทางจากจังหวัดขอนแก่น ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมก็เลยเดินทางออก
ครับ
ประมาณตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายๆแต่ว่าไปถึงสถานที่ที่ทีมงานจัดไว้ให้เนี่ย
อืม
สถานที่พักครับตอนเที่ยงคืนพอดีเพราะว่ามันจะต้องขึ้นเขาไปด้วยครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอขึ้นไปบน ที่พักถึงที่พักปุ๊บเนี่ยประมาณเที่ยงคืนครับก็
อืม
นิสัยปกติของผมกับของน้องมะเหมี่ยวเนี่ยเวลาไปถึงที่พักต่างที่อะครับจะต้องมีธูปที่ติดไว้ที่หลังรถ
อืม อืม
ก็คือจะต้องก่อนจะเข้าไปพักเนี่ยผมจะเดินหา ศาลพระภูมิหรือว่าศาลเจ้าที่อะครับ
ครับ
แล้วก็จะไปไหว้เหมือนขอเข้าพักขอนอนขอให้นอนหลับสบายไม่มีสิ่งใดมารบกวนนะครับพี่แจ๊คคือจะทำอย่างเงี้ยทุกที่ที่ไปนอนไปพักเลยครับพี่แจ๊ค
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยผมก็จัดแจงตัวเองแล้วก็เดินหาศาลพระภูมิซึ่งที่พักที่เนี้ยครับมันอยู่ติดกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งแล้วกันครับพี่แจ๊ค
อืม
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านครับ
ครับ
ครับผมก็เดินหาศาลพระภูมิจนเจอครับแล้วก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้าที่พัก
อืม
คืองานนี้เนี่ย มันจะเริ่มตอนประมาณ 8 โมงเช้า
ครับ
ผมก็เลยตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน 7 โมงครับพี่แจ็ค
อืม
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน 7 โมงปุ๊บก็เลย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นอนครับ
ครับ
พอในระหว่างนอนเนี่ย น้องมะเหมี่ยวครับเขาก็ไปด้วยวันนั้นเขาก็ไปด้วยนะครับแล้วก็เขาก็ฝันครับเหมือน
อืม ครับ
กึ่งหลับกึ่งตื่นครับพี่แจ็คฝันว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในห้องนี้เลยครับแต่ว่า
อืม อ่า
ตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่เจอใครครับมีแค่ตัวน้องมะเหมี่ยวครับอยู่คนเดียวในห้อง
ครับ
เขาก็เลยตื่นขึ้นมาแล้วก็มองหาผมว่าเอ๊ะผมไปไหนทำไม อยู่ๆก็หายไปแล้วก็เดินลุกขึ้นสำรวจรอบห้องครับก็ไม่เจอแต่ว่าน้องมะเหมี่ยวเนี่ยได้ยินเสียง
อืม อืม
น้ำไหลในห้องน้ำ
ครับ
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นผมเนี่ยอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
อืม
ก็เลยเดินไปดูที่ประตูครับประตูก็เหมือนไม่ได้ปิดสนิทนะครับ เหมือนเปิดแง้มๆเอาไว้
ครับ
มะเหมี่ยวก็เรียกพี่แชมป์พี่แชมป์อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่มีเสียงตอบครับ
อืม
เรียกอย่างนี้อยู่ประมาณ 2-3 รอบไม่มีเสียงตอบน้องมะเหมี่ยวเขาก็เลยผลักประตูเข้าไปครับ
ครับ
ปรากฏว่าคนที่อยู่ในห้องน้ำนะครับไม่ใช่ผม
อืม
แต่ว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับพี่แจ็ค
อืม
คือ เนื้อตัวครับเป็นสีดำเมี่ยมเลยครับพี่แจ็คเหมือนถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผีอีเมยอะครับ
อ่า อ่าอ่าตัวดำดำอืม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 
ที่เป็นแบบเนื้อตัวดำๆใช่ครับ แต่ว่าอยู่ในชุดผ้าสบายสีชมพูนะครับ
อืม
ตัวดำเล็บยาวแล้วก็ ตาเนี่ยตาโตๆสีขาวๆครับ
อ่า
แล้วก็เปิดน้ำเหมือนเปิดน้ำผ่านตัวเองลงมา
ครับ
น้องมะเหมียวก็เลยคือในความฝันนะครับความรู้สึกน้องมะเหมียวเขาไม่กลัวเขาก็เลยถามผู้หญิงคนนั้นไปว่า
อืม
เธอเป็นใครมาทำอะไรในห้องนี้
อืม อืม
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยหันหน้ากลับมา บอกมะเหมียวว่า เราอยู่ฝั่งนู้น
อืม
ไปเล่นฝั่งนู้นด้วยกันไหม
อืม
มะเหมียวก็เลยบอกว่าไปไม่ได้ เดี๋ยวตอนเช้าจะต้องไปทำงานกับพี่แชมป์
อ่า
เดี๋ยวรอพี่แชมป์ก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปด้วยกัน
ครับ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกมาว่ารอไม่ได้ถ้ารอพี่แชมป์อ่ะ จะไม่ได้ข้ามไปนะ
อืม
ครับ น้องมะเหมียวก็เลยบอกว่า งั้นรอ 7 โมงก่อนได้ไหม
อืม
รอ 7 โมงก่อนได้ไหมเดี๋ยวไปด้วย
ครับ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าไม่ได้จะต้องไปตอนนี้เลยแล้วก็เหมือนพยายามจะกระชากมือน้องมะเหมียวอะครับ
อืม
จับข้อมือแล้วก็ดึงมาเหมือนจะพาไปอะครับแต่ว่า
ครับ
ในจังหวะที่ดึงมือเนี่ย น้องมะเหมียวก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนนะครับมากระชากคอเสื้อจากด้านหลังนะครับให้ถอยหลังลงมา
อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงคนแก่ครับ เหมือนตะโกนผ่านหูด้านหลังมาว่า มึงจะเอาเขาไปไม่ได้
เออ
ยังไม่ถึงเวลาของเขา
เออ
ครับ แล้วน้องมะเหมียวก็เลยหันหลังกลับไปดูปรากฏว่าเห็นเป็น คนแก่ครับเป็นผู้ชายแก่กับผู้หญิงแก่สองคนครับใส่ชุดสีขาวแล้วก็ถือไม้เท้าทั้งสองคนยืนอยู่ด้านหลังน้องมะเหมี่ยว
ครับ อืมอืม
แล้วทั้งสองคนนั้นก็ชี้หน้าไปที่ชี้มือไปที่ผู้หญิงคนนั้นครับแล้วก็บอกว่ามึงจะมาทำแบบนี้ไม่ได้มึงจะเอาเขาไปไม่ได้นะ
อ่า
ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า กูจะเอามันไปด้วย
ครับ
กูจะเอามันไปเล่นฝั่งนู้นด้วยเขาจะไปกับกู ครับ
อืม
ทีนี้ น้องมะเหมี่ยวก็เลยบอกว่า จะไปด้วยอยู่นะแต่ว่ารอ7 โมงก่อนได้ไหมเหมือนพูดประมาณนี้ครับเหมือนน้องมะเหมี่ยวเขาก็อยากไปด้วย
ครับ
ครับผมจนสุดท้ายเนี่ย คนแก่ที่เป็นผู้หญิงอะครับเขาก็เลยเหมือนทำท่าเหมือนจะเอาไม้อะครับฟาดไปที่ผู้หญิงคนนั้น
อืม ครับ
ครับว่า เราก็พูดเหมือนต่อว่าครับว่า มันยังไม่ถึงเวลาของเขามึงจะเอาเขาไปไม่ได้
อืม
แล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับก็เลยชี้มือมาที่มะเหมี่ยว
ครับ
แล้วก็บอกว่า เดี๋ยว7 โมงกูจะมารับมึงไปอยู่ด้วย
อืม
ครับผมแล้วก็
อืม
แล้วน้องมะเหมี่ยวเขาก็สะดุ้งตื่นนะครับเพราะว่านาฬิกามันปลุกพอดี
อืมอืมอืม ครับ
คือตอนนั้นคือวันนั้นนะครับผมอะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอน 6:50
อืม
ครับผมคือนิสัยของผมอะเวลาถ้าผมจะต้องตื่น7 โมงอะครับผมจะต้องตั้งนาฬิกาเผื่อไว้ประมาณ10 นาทีเพื่อที่จะแบบจะได้แบบงัวเงียได้ลุกขึ้นมาแบบเลื่อนเวลาอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วพอสะดุ้งตื่นขึ้นมาว่าเหมียวเขาก็เลยแบบเล่าให้ผมฟังครับพี่แจ๊คว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกโอเคงั้นก็รีบอาบน้ำออกไปกัน
อืม
พออาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเก็บของเสร็จเรียบร้อยพอเปิดประตูออกมาปุ๊บเนี่ยพี่แจ๊คผมกับมะเหมี่ยวนี่ตกใจเลยครับ
อืม
เพราะว่า หน้ารถที่ผมจอดอยู่อะครับมี ศาลเป็นศาลแบบศาลเพียงตาเล็กๆอะครับศาลสีดำๆศาลไม้เก่าๆซึ่งอยู่ตรงหน้ารถผมเลย
อืม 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 ครับ
ครับแล้วก็ด้านในศาลเนี่ยมีเหมือนรูปปั้นของตากับยายอะครับ
อืม
สองรูปสององค์อะครับอยู่ด้านในครับพี่แจ๊ค
ครับ อืมอืมอืม
ครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคุณตาคุณยายสองท่านเนี่ยครับที่เหมือนมาช่วยมะเหมี่ยวเอาไว้
อืม ครับ
ครับผมหลังจากนั้นก็เลย
เหมือนเป็นเจ้าที่แหละ
ใช่ครับใช่ครับคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่ครับ
อืมอืม ครับ
ครับผมหลังจากนั้นก็เลยไปเล่าให้กับทีมงานที่ไปทำงานด้วยกันฟังนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอ้คนที่มาพักที่เนี่ยครับเจอบ่อยเจอแบบนี้บ่อย
อ่า อ่า
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคน พื้นที่เป็นเซลล์ในพื้นที่เขาจะไม่ค่อยมานอนกันหรอกถ้าเลือกได้เขาก็จะนอนกันอยู่ด้านล่างกันเขาจะไม่ค่อยขึ้นมานอนบนนี้อะไรประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
อืมอืมครับ
ใช่ครับเรื่องราวก็ประมาณนี้ครับผม
อ่ะแล้วฝั่งนู้นมีอะไร ที่เขาบอกพยายามฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นผมก็ มันเป็นเหมือนเป็นประเทศเพื่อนบ้านนะครับพี่แจ๊ค
อ่าก็คือ
เป็นคือสถานที่ท่องเที่ยวนี้เนี่ย
จะพาข้ามฝั่งเลยถูกไหม
ใช่ครับก็คือคิดว่าคือผมอะคิดว่าน่าจะถ้าเกิน7
อืม
โมงไปเนี่ยเหมือนเขาอาจจะเอาไปอยู่ด้วยเลยมั้งครับผมในความคิดของผมนะครับพี่แจ๊ค
อืม อืม คือก็อาจจะ รู้แล้วล่ะว่าเฮ้ยสามารถจูนติดคนเนี้ยได้ง่ายๆเหมือนคนนี้เขามีคลื่นรับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แล้วเขาก็เลยพยายาม
ครับ
มาติดต่อมาคุยมาชวน แล้วที่สำคัญคือ
คิดว่าอย่างนั้นครับพี่แจ็ค
แฟนเราก็รับปากเนี่ยมันแบบ โชคดีที่ยังมีเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยช่วยเอาไว้สมมติว่าถ้าเรามองไปตามความเชื่อว่าเฮ้ยไปรับปากสิ่งเหล่านี้ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาในรูปแบบไหนแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเขา
ครับ
คิดไม่ดีกับเราหรือจะเอาเราไปอยู่ด้วยอ่ะผมเรียกอย่างนั้นก็แล้วกันเขาจะมัก
ครับ
ใช้วิธีการในการชวนแบบเนี้ย มาชวนแบบไหนสักทางไหนสักทางหนึ่งแต่เนี่ยดูเหมือนว่ายังโชคดีที่ยังมีตายายน่าจะเป็นศาลตายายตัวเนี้ยมาช่วยเบรกเอาไว้
ใช่ครับ ครับ
เพราะด้วยสถานที่แหละด้วยสถานที่ด้วยแหละ
ใช่ครับพี่แจ็คครับ ครับ คือสถานที่ตรงเนี้ยเขาคือคนในพื้นที่เขาจะบอกเลยว่าแบบถ้าไม่จำเป็นเขาจะไม่มานอนพักกันนะครับ
เออ อืม อืม อืม
ครับพี่แจ็ค
นะฮะก็ ไม่ต้องระบุแล้วกันเนาะว่าเป็นที่ไหนเอาเป็นว่าจังหวัดเนี้ยมักจะมีเรื่องเล่าเยอะ เรียกว่าเยอะมากก็แล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับผมฟังมาเยอะมากเยอะมากครับพี่แจ็ค
เออเฮ้ยแสดงว่าตัวของคุณเบียร์เนี่ยทำงานลักษณะแบบนี้ก็มีหลายเหตุการณ์เลยที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
ครับ
แปลก
หมายถึงว่าตัวผมใช่ไหมครับ
ๆอ่า
ครับผมก็ เหมือนได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะครับพี่แจ็คครับ
อืมอืม
ครับผมแต่ว่าส่วนตัวยังไม่เคยเจอครับพี่แจ็ค
เพราะว่าต้องไป พักตามสถานที่ต่างๆที่ทางงานเนี่ยเขาจัดไว้ให้เราเลือกเองไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม บางที่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าส่วนใหญ่คือ
แต่ก็ไม่ได้ อืม
ครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเป็นแฟนผมนะครับเขาจะเจอบ่อย
อืม อืม อืม
จะเจอบ่อยแล้วก็จะเหมือนจะชอบทักว่าห้องนี้มีอันนั้นห้องนี้มีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะแบบคอยแบบคอยปรามเขาจนหลังๆมาเขาก็ไม่ค่อยพูดแล้วครับ
จริงๆแล้วถ้า จริงๆแล้วเขาพูดดีนะแต่อาจจะลดสเกลลงมาเรื่องของการพูดคือไม่ต้องพูดทั้งหมดแค่อาจจะส่งสัญญาณบอกเราก็ได้ผมว่าดีซะอีก มีเครื่องตรวจจับให้อ่ะไม่โอเคเหรอเวลาไปพักที่ไหนอ่ะอย่างเช่นอ่ะคุณมะเหมี่ยวบอกว่า แชมป์ที่เนี่ยเราดูแล้วอ่ะ มีนะแค่เนี้ย
ครับ
ก็ยังดีแต่ไม่ต้องลงดีเทลก็ได้ว่าอ๋อ
ครับ
อยู่บนขื่อสองนั่งอยู่ตรงนั้นสาม แต่ผมว่าถ้ามีอย่างเงี้ยอย่างน้อยมันก็ได้ความอุ่นใจไงว่าอ๋อมันยังมีทางให้เราเลือกว่าเฮ้ยแฟนเราทักว่ามีถ้าเราเลือกไปนอนที่อื่นได้อ่ะเราจะโอเคมะ
ครับ
หรือไม่รับรู้ไปเลยอย่างนี้หรอ
ครับ ก็คือด้วยความที่
อืม
บางทีมันก็เลือกไม่ได้ครับพี่แจ็คว่าเราจะต้องนอนที่ไหนอะไรผมก็จะคอยแบบถ้าเราเห็นก็ไม่เป็นไรอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวหรอกอะไรประมาณเนี้ยครับก็จะปลอบใจเข้าไปประมาณนี้ครับ
อืม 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 เพราะว่าอ๋อโอเคเข้าใจแล้วว่าบางทีมันเลือกไม่ได้สู้ไม่รับรู้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ เขาเห็นไง
ครับ
เขาก็อึดอัดป่ะเขาอึดอัดนะ
ครับ ครับ
<laughs> เออ
ก็แต่ก่อนคือเห็นบ่อยมากครับพี่แจ๊คคือเจอบ่อยลง detail ตลอดเลยผมก็เลยว่าก็ไม่ต้องเล่าละเอียดขนาดนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้เหมือนที่พี่แจ๊คบอกอะครับ
เออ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  เออ เขาคงอยากจะหาที่ระบายหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าคนเห็นคนเดียวต้องเก็บไว้คนเดียวอ่ะแล้วยังต้องพักอยู่ที่นั่นน่ะ
ครับ
มันอึดอัดนะ
ครับ ครับ
ไม่รู้ที่ฟังแล้วสงสารว่ะ
ครับ
นะครับอ้าวได้ฮะคุณแชมป์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับพี่แจ๊คครับ
โอเคคุณแชมป์ขอบคุณมากๆที่มาถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกติดต่อมานะ
ได้ครับพี่แจ๊คครับ
โอเคคุณแชมป์ขอบพระคุณครับ
ครับครับคุณแจ๊คสวัสดีครับ
สวัสดีครับ หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus.com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android